อันนี้ พ่อควานของน้องสายฝนวัดป่าเจียงนะคะ ก็ นี่ได้มารับกล้วยจากคุณป้านวรัตน์4 เครือพ่อควานยกขึ้นให้ดูหน่อยค่ะว่า ใหญ่ขนาดไหนนะคะ1 2อืดโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไปแล้วเครือเดียวครับเหลืออีก3เครือ
เอาไปแล้ว1 เครือเหลืออีก3นะคะพอดีพ่อควานเอาไปไม่หมดกำลังมาเอานะคะขอบคุณคุณป้านวรัตน์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับนี่ก็ให้พ่อควานนะครับน้องช้างทองมีสิทธิ์นะครับ3 เครือจากแม่ปุ้มนะครับผม แล้วก็เหลืออีก
โอเคครับ
7 เครือเราก็จะให้ พี่อะไรนะจันชัย
พี่จันฉายค่ะ
แล้วก็พี่คำคูณแล้วก็ คุณปู่ทองใบนะครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
อันนี้เราจะฝากของ
นี่ พ่อควานผ่านไปบ้านพี่คำคูณพอดีก็เลยจะเอาไปให้พี่คำคูณเลยนะคะ2 บ้านบ้านละ3 เครือเป็น6 เครือจากแม่ปุ้มค่ะขอบคุณค่ะ ขอขอบพระคุณคุณป้านวรัตน์นะคะฝากกล้วย2 เครือไว้ให้น้องๆวัวจ้านี่ สุขกายสบายใจเลย อ๋อ อร่อยอร่อยเลยกล้วยหวานๆขอบพระคุณคุณป้ามากๆเลยนะคะ ย้ำมีเลย โอเคนะคะนี่ก็ให้คุณนายโดสีค่ะ พี่ๆฝากไว้นะคะรวมทั้งหมด68 เครือนะคะที่ฝากไว้ให้ ครอบครัวตาแป๋วแหววนะคะพี่ๆ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆ เมื่อยนะคะพอดี จัดมาตรงนี้นะคะ50 เครือนะคะเด็กๆ3 เชือกไม่ใช่50 เครือ เกือบ60 เครือนะคะ มาตรงนี้ให้ แม่ดุกับน้าโมคุณตานะคะ นี่ค่ะแล้วก็น้องวัวด้วยนะคะเต็มกะละมังพี่โก้ หั่นเป็นลูกเล็ก เต็มกะละมังพี่โก้หั่นเป็นลูกเล็กๆเนี่ยไม่น้อยเลยนะคะพี่ๆเต็มบึ๊บเลยนะคะตกไปเชือกละ10 กว่าหวีเลยค่ะพี่ๆเดี๋ยวจะเอาไว้ให้ตาแป๋วกับพ่อแสนกินที่บ้านเรื่อยๆนะคะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆที่เมตตาครอบครัวน้องมินนี่นะคะตาอ้วนขอยืมสมุดหน่อยค่ะ ตาอ้วนเอาสมุดให้หน่อยค่ะ วันนี้ก็มาสักเกือบมืดเลยนะคะ ถูกใจเด็กๆเลยกล้วยเต็มกะละมังนะคะ ขอกราบขอบพระคุณพี่เนตรนะคะสนับสนุนไว้ให้เด็กๆนะคะคุณยายแนนนะคะแม่หญิงพี่เดือนคุณลุงอุทิศนะคะ ป้านุ้ยคุณป้านวรัตน์นะคะพี่อ้อย นะคะ พี่พัชรินนะคะพี่ดำนะคะ แม่ปุ้มนะคะพี่เอป้าป๋านะคะแล้วก็พี่ปุ๋มนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ท่านสนับสนุน ให้เด็กๆนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กับครอบครัวน้องมินนี่นะคะ คุณนายโดอิ่มเลยค่ะพี่ๆเย็นวันนี้นะคะ กล้วยเต็มกะละมังขนาดนี้เนี่ยอิ่มเลยนะคะ สบายอกสบายใจเขาเลยค่ะได้กินกล้วยหวานๆนะคะ เต็มกะละมังแบบเต็มบึ๊บเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาให้คุณนายโดสีคุณนายนะโมเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาไปให้กับคุณตาแสนดีนะคะ เราเอามาให้สองสาวก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปหา คุณตานะครับ บรรยากาศยามเย็นที่สวนเราค่ะพี่ๆนี่ จะแอบมีฟ้ามืดอยู่นะคะน้ำก็เต็มทุ่งเลยเพราะว่าโดน พายุฝนนะคะก็เลยจะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆงาม กินเยอะๆคุณนายโดนี่ป้อน1ได้ถึง2นะคะ มีตัวน้อยๆในท้องด้วยนะคะ อิ่มอร่อยทุกที่ทุกเวลาอ้าวน้องวัวมาแล้ว ไปเลยไปเลยน้องวัวคุณนายโดไม่กล้ากินพอดีว่าคุณนายนางตาบอดข้างหนึ่งนะคะก็จะหวาดเสียวน้องวัวนะคะ ไม่เป็นไรตาอ้วนผู้พิทักษ์น้องวัวนะคะ น้องวัวกินกล้วยกันเร็วมากเลยลูก <laughs> เดี๋ยวเรามาดู น้าโมนะคะน้าโมกินอยู่ทางนี้ค่ะพี่ๆว้าวน้าโมกินเร็วมากเลย ได้ครึ่งกะละมังแล้ว คุณนายโดสียังไปไม่ถึงไหนเลยนะคะ น้าโมชิ่งไปก่อนค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ กินเลยจ้ะ เห็นเด็กๆได้กินของหวานๆอร่อยๆแบบนี้เราก็ดีใจนะคะขอบพระคุณพี่ๆที่เมตตาเด็กๆนะคะ น้องวัวมาอีกแล้ว ตาอ้วนผู้พิทักษ์น้องวัวนะคะ โยนให้น้องวัวกินด้วยนะตาอ้วน นี่คุณนายก็ กินไปยาวๆเลยค่ะพี่ๆงำ ฉันก็ไปเรื่อยๆของฉันนะ คุณนายตัวอ้วนขึ้นทุกวันตัวใหญ่ขึ้นทุกวันค่ะพี่ๆ เนาะ ถูกใจเขาเลยค่ะนี่ อร่อยนะคะหวานๆ จัดมาตรงนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้58แหละนะคะเพราะว่าจะเอาไว้ให้ตาแป๋วกับพ่อแสนเชือกละ10เครือนะคะ น้องนิกจำได้ว่าเอามาเกือบ60นะคะ โอเคแล้วก็แถมพี่ๆที่สนับสนุนนะคะ แกะไว้ให้ตาแป๋วกับพ่อแสนกินเรื่อยๆนะคะ นี้ คุณนายโดสี ก็กินไปแบบเรื่อยๆค่ะพี่ๆ หูพิ้วพิ้วพิ้วเลยนางก็ happy นะคะ งำ งำ หนู อร่อยเลยนะคะ <laughs> ชะแวบไปดูน้าโมบ้างค่ะ น้าโมไม่กลัววัว วัวก็ยืนอยู่ใกล้ๆให้กำลังใจกินไปด้วยกันค่ะ <laughs> แต่น้องวัวเขาจะกินอันข้างล่างนะคะ ตาอ้วนต้องยืนเฝ้าเพราะว่า กลัวน้องวัวจะแบบวิ่งมาชนวิ่งมาทำ กะละมังน้าโมเสียหายนะคะพี่ๆ <laughs> มาหาแม่โดมา โอ้เด แม่กล้าสู้กับแม่โดแล้วแม่โดเอาจริงนะ แม่โดนี่ของจริงเสียงจริงเด้อ น้าโมเขากินกับน้องวัวต่อจ้า ไม่รอใครแล้ว ส่วนคุณนายโดสีนะคะยังกังวลน้องวัวอยู่เล็กน้อยค่ะพี่ๆยังมีนิดหน่อยนะคะมีนิดหน่อย โอ้แสงเปิดแสงแรงเกินไปขออภัยด้วยค่ะพี่ๆแต่เราให้เด็กๆกินไปเรื่อยๆเนาะพี่ๆขานี่ อร่อยเลยนะโม <laughs> อ่ะเรียนเชิญน้องวัวออกไปแล้วนะคะกินต่อค่ะ ได้ครึ่งกะละมังมาครึ่งทางแล้วจากคุณนายจ๋า สู้ต่อไม่รอแล้วนะ น้าโมก็ไปเรื่อยๆค่ะพี่ๆ หมดกะละมังนี้เด็กๆก็น่าจะกินประมาณ10 นาทีนะคะ เยอะนะคะพี่ๆ ไม่ใช่ได้น้อยเด้อค่ะเด้อเนี่ย อัดแน่นไปด้วยกล้วยเลยนะคะ กล้วย 100% ในกะละมังเลยจ้า แซ่บบอคุณนาย เอ้ยกินไม่หือไม่อือเลยเนาะ กินไม่ซ้ายไม่ขวาเลย กินอย่างสบายใจเลย เอ้ยเนาะแซ่บเนาะ งามอุ้ย ยามี เนี่ย เก่งจังเลย เดี๋ยวให้เด็กๆกินไปเรื่อยๆเนาะพี่ๆขาเดี๋ยวเราจะไปดูคุณตากันต่อนะคะ เดี๋ยวจะฝากกล้วยไว้ให้กับพี่ควานอิงนะคะกับน้องชาย ให้ดูระหว่างคุณนายโรสีกับคุณนายน้าโมกินนะคะ น้าโมก็กินเรื่อยๆอยู่ทางนู้นค่ะพี่ๆ นู่นจ้า คุณนายโดก็ไปเรื่อยๆนะคะขอบพระคุณพี่ๆที่เมตตาสองสาวนะคะ เราไปหาคุณตากันต่อค่ะไปกันค่ะ โอ้นี่ก็มาหาคุณตาค่ะพี่ๆค่ำๆหน่อยเลยค่ะ พอดีจะรีบไปดูน้องวัวคลอดลูกนะคะวันนี้ เอามาให้คุณตาก่อนนะคะก็ขอบพระคุณพี่ๆที่เมตตาคุณตานะคะของคุณตานี่จะล้นกะละมังเลยค่ะพี่ๆเพราะคุณลุงอุทิศเน้นๆมาให้คุณตาเลยนะคะขอบพระคุณพี่ๆที่เมตตาคุณตาแสนดีนะคะในส่วนของ ข้อเท้าของคุณตาที่ปวดนะคะก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่ๆคุณตาก็ออกเดินทุกวันพี่ควานก็ดูแลออกเดินอาบน้ำอาบท่ากินหญ้าไปตามสไตล์ช้างมีอายุ ตามสไตล์สวนะคะพี่ๆทางนี้ก็คุณปู่ก็ปรับพื้นที่ให้คุณตาไว้นอนค่ะ นี่ค่ะนุ่มนิ่มเลยนะคะปรับดินให้แบบ slope เอียงๆมาหน่อยเพื่อที่คุณตาจะได้พิงอิงนอนได้แบบสะดวกสะดวกนะคะ ถ้าลาดชันเกินก็กลัวเขาจะนอนแบบว่า เจ็บแข้งเจ็บขาเนาะเส้นตึงเส้นอะไรไปคุณตามีอายุแล้วก็ต้องนอนที่นอนนุ่มๆแล้วก็ ที่นอนที่ slope ลงอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆ อ๋ออร่อยเลยนะคุณตา คุณตาเขาจะกินไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆของเขาเลยค่ะกินแบบ ไม่ใช่ช้างที่กินรีบแต่เป็นช้างที่กินไปเรื่อยๆนะคะ กว่าคุณตาจะกินเสร็จกะละมังนี้ก็น่าจะประมาณ3 ทุ่มค่ะพี่ๆ <laughs> นี่ก็กินไปเรื่อยๆตาอ้วนเดี๋ยวเอาใบไม้มาปูใบต้นตรงหุงมาปูเดี๋ยวเทกล้วยไว้ให้คุณตานะคะ
พูดแล้วพูดแล้ว
เอาปูแล้วใช่ไหมโอ้ตรงนั้นน้องนิกลืมมองเลย
กระมังคุณตาจับยากบางทีอ่ะบางทีก็หล่นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
บางทีหล่นเนาะเดี๋ยวเทไอปู กิ่งไอใบไม้ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเทไว้บนใบไม้ให้คุณตาเพราะว่าเดี๋ยวรีบไปดูตาแป๋วแล้วพอดีติดไปดูน้องวัวค่ะพี่ๆคุณปู่ให้ไปช่วยดูน้องวัวนะคะอูเยอะเลย กระจายกระจายจะได้ไม่ถึงดิน นั้นเราปู กิ่งไม้ใบไม้ไว้ให้คุณตาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอบพระคุณพี่ๆที่เมตตาเด็กๆนะคะ อ๋ออร่อยเลยคุณตาเดี๋ยวไปหาตาแป๋วกับพ่อแสนกันต่อค่ะไปค่ะ งำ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  คุณตางำงำก่อน งำอร่อยเลยค่ะ ชะแวบมาหาหมูอ้วนกันละจ้าพี่ๆขา ขอบพระคุณพี่ๆที่เมตตาตาแป๋วนะคะก็จะมอมแมมเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็ถึงมากที่สุดนะคะ ตาแป๋วจะกินเรื่อยๆนะคะตาแป๋วจะป้อนเขาเรื่อยๆค่ะพี่ๆจะไม่ได้ให้ทีละเยอะๆเหมือนรุ่นใหญ่นะคะจะค่อยๆป้อนเขาไปเรื่อยๆนะคะ พอแสนก็ไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะเพิ่งจะหายตกมันยังไม่เน้นกล้วยมากนะคะก็เลยรอบนี้ก็เลยเน้นกล้วยไปทางสองสาวแล้วก็หนึ่งหนุ่มนะคะคุณนายโดสีและก็คุณตาแสนดีของเรานะครับ นี่เด็กๆกินผลไม้เยอะคุณปู่ก็ใจดีมากเลยไปตัดต้นไม้มาให้เด็กๆเลยนะคะ รู้ว่าลูกๆหลานๆกินผลไม้เยอะก็ตัดต้นไม้มาสำรอง ป้องกันอาการถ่ายท้องไว้ให้ลูกๆหลานๆเลยจ้า นี่ โอ้น้องนางกินต้นไม้ก่อนระวังเข้าตานะ อร่อยเลยเอากินต้นไม้ก่อน ถ้างั้นเอากล้วยออกก่อนตาอ้วน ก็แสดงว่าเขายังอยากกินต้นไม้อยู่นะคะวันนี้สงสัยจะกินกล้วย เยอะแล้วนะคะแต่เดี๋ยวก็หิวนะคะพี่ๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆที่เมตตาส่งกำลังใจให้กับครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆเชือกนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะขอบคุณครับ